ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
คุณชนิตากุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ Nation ทันโลก
เนชั่นทันโลก
Nation ทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Nation ทันโลกทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันศุกร์เวลา ห้าทุ่ม พบกับเราสองคน ผมชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
และปริมกุญชนิตากุญชร ณ อยุธยานะคะวันนี้วันพุธที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะวันนี้หลากหลายเรื่องราวนะคะรอบโลกโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงของโลกใบนี้นะคะล่าสุดค่ะ นาโต้กับ อี ยู นะคะเขาได้มีการลงนามความร่วมมือกันเพื่อรับมือความมั่นคงนะคะโดยเฉพาะประเด็นของรัสเซียยูเครนแล้วก็ประเทศจีนที่มีการแสดงแสนยานุภาพนะคะในเรื่องของความมั่นคงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกรณีของจีนกับไต้หวันหรือว่าล่าสุดนะคะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนคนล่าสุดฉินกังก็ไปเยือนแอฟริกานะคะเพื่อกระชับความสำคัญเป็นการแผ่ขยายอิทธิพลแล้วก็แสดงแสนยานุภาพของทั้งจีนแล้วก็รัสเซียนะคะแต่เราไปดูเรื่องนี้ก่อนนะคะหลังจากที่ นาโต้ค่ะแล้วก็ อี ยู ได้มีการลงนามความร่วมมือกันเพื่อรับมือในเรื่องของความมั่นคงจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหลากหลายประเทศได้มีการเรียกร้องบอกให้ทั้งสององค์กรนี้ลงมือลงนามนะคะเรื่องของความมั่นคงมานานแล้วแล้วก็เป็นไปอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะนี่นะคะไปดูกันนะคะว่าองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่า นาโต้แล้วก็สหภาพยุโรปได้มีการประชุมร่วมกันและประกาศเพิ่มเติมความร่วมมือในการสนับสนุนยูเครนให้มีศักยภาพในการรับมือกับรัสเซียได้ด้วยตัวเองนะคะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ของ นาโต้นะคะเยนสโตนเทนเบิร์กเลขาธิการ นาโต้ค่ะก็ได้บอกว่าเราจำเป็นต้องกระชับความเป็นหุ้นส่วนระหว่าง นาโต้และสหภาพยุโรปให้แน่นแฟ้นต่อไปและต้องเพิ่มเติมการสนับสนุนยูเครนให้มากขึ้นนะคะที่ผ่านมาจริงๆประเทศต่างๆใน นาโต้แล้วก็ อี ยู ซึ่งมีสมาชิกร่วมกันเนี่ยถึง ยี่สิบเอ็ด ชาติก็ได้มีการช่วยกันนะในการส่งอาวุธมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับรัฐบาลยูเครนอยู่แล้วนะคะเพื่อผลักดันกองกำลังของรัสเซียให้ล่าถอยออกจากการรุกรานดินแดงก็มีทั้งสหรัฐอเมริกานะคะ
ครับ
เยอรมนีฝรั่งเศสเนี่ยซึ่งเขาก็ประกาศว่าเขาเนี่ยจะจัดหายานเกราะอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนค่ะ เนี่ยค่ะนี่ก็เป็นการแสดงความร่วมไม้ร่วมมืออย่าง แสดงออกแบบอย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลากหลายประเทศบอกว่าอยากจะให้ทั้งนาโต้แล้วก็ อี ยู เนี่ยค่ะร่วมมือกันมานานแล้วเพราะว่านาโต้เขามีความแข็งแกร่งในเรื่องของความมั่นคงทางการทหาร
ครับ
ส่วน อี ยู เนี่ยก็มีความแข็งแกร่งในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ทางนาโต้กับ อี ยู ต้องมีการร่วมมือกันในครั้งนี้นะครับโอเคสาเหตุหลักก็มาจากการที่รัสเซียรุกรานยูเครนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทาง อี ยู รวมทั้งนาโต้ด้วยมองว่าเป็นภัยคุกคามนะครับต่อความมั่นคงของยุโรปแล้วก็ของโลกด้วยแล้วก็เป็นภัยคุกคามนะครับต่อระบอบการปกครองประชาธิปไตยซึ่งทางนาโต้และ
ค่ะ
อี ยู ก็บอกว่ารัสเซียเนี่ยเขามองว่าระบบประชาธิปไตยเป็นภัยคุกคามของเขา
ใช่ค่ะอย่างชาลมิเชลนะคะประธานคณะมนตรียุโรปก็เห็นพ้องต้องกันว่านาโต้ยังคงเป็นพื้นฐานในการปกป้องสหภาพยุโรปแต่ก็ยืนยันว่าการผลักดันที่นำโดยฝรั่งเศสเพื่อให้เกิดเอกราชทางยุทธศาสตร์ในยุโรปก็มากขึ้นนะคะยังคงต้องได้รับการพิจารณาอยู่คือการทำให้ยุโรปแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยก็เป็นการทำให้นาโต้แข็งแกร่งขึ้นด้วยกันเหมือนกันนะคะนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นพันธมิตรที่น่าจับตานะคะเพราะถ้าหากว่า
ครับ
ทาง อี ยู สหภาพยุโรปกับทางนาโต้เนี่ยจับมือกันแล้วเนี่ยนะคะความ ร่วมไม้ร่วมมือที่เป็นเอกภาพมากขึ้นเนี่ยนะคะในการที่จะต่อต้านการทำสงครามในยูเครนเนี่ยก็อาจจะมีบทบาทมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าภัยความมั่นคงที่ทางนาโต้กับทาง อี ยู เขามองว่าเป็นภัยความมั่นคงต่อยุโรปแล้วก็ทั่วโลกอย่างสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเนี่ยต้องบอกว่าทางรัสเซียเนี่ยเขามีการเดินหน้าทางทหารมากขึ้นนะคะหลังจากที่ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะทางยูเครนได้มีการส่งขีปนาวุธไปและก็ทำให้ทหารของรัสเซียเนี่ยเสียชีวิตมากที่สุดก็คือ สี่ร้อย คนในครั้งเดียวล่าสุดนะคะทางการรัสเซียเนี่ยก็ออกมาบอกว่าตัวทางรัสเซียเนี่ยนะคะได้มีการสังหารทหารของยูเครนไปถึงหกร้อยคนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่ว่าทางการยูเครนก็บอกว่านี่เป็นข่าวลวงนะ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะก็เป็นการตอบโต้ทางการทหารนะคะนอกจากนี้เนี่ยทางการรัสเซียเองเนี่ยค่ะก็มีการเสริมกำลังในทางอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะร่วมมือกับเบลารุสมากขึ้นขณะที่ทางยูเครนเองค่ะสหรัฐอเมริกากับทางเยอรมนีก็มีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ไปมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ
ครับซึ่งสำหรับประเด็นด้านความมั่นคงครับเรื่องของพันธมิตรนะครับในการหาคนที่อยู่ฝ่ายเดียวกับเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการที่นาโต้จับมือกับ อี ยู นะครับแล้วก็มีสหรัฐร่วมด้วยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากในส่วนของรัสเซียเขาก็มีพันธมิตรของเขาก็คือเบลารุสรวมทั้งประเทศที่ยังคงวางตัวเป็นกลางเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะครับอย่างจีนหรือว่าอินเดียนะครับที่ทางรัสเซียเนี่ยก็พอที่จะมีความสัมพันธ์อยู่ด้วยก็เลยทำให้ยังสามารถดำเนินสงครามครั้งนี้ต่อไปได้ครับ
นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ทางนาโต้กับ อี ยู มีความกังวลนะคะเพราะว่ารัสเซียซึ่งมีพันธมิตรที่อาจจะบอกว่าวางตัวเป็นกลางแต่ก็ ไม่เห็นด้วยกับตะวันตกก็คืออย่างจีน หรือว่าอินเดียเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแผ่ขยายอิทธิพลแสนยานุภาพทางด้านความมั่นคง รวมถึงทางด้านเศรษฐกิจนะคะ มากขึ้นจริงๆ อย่างประเทศจีนค่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องของความมั่นคงสักนิดหนึ่งนะคะ ที่ทาง อี ยู กับ นาโตเนี่ยลงนามความร่วมมือกันเนี่ยบอกว่ารับมือกับสถานการณ์สงครามในรัสเซียยูเครนก็จริง แต่ก็มีการ พูดถึงเหมือนกันว่าการลงนามครั้งนี้อาจจะหมายถึงประเทศจีนด้วยอย่างประเทศจีนนะคะ
ครับ
ประเด็นเรื่องของความมั่นคงเนี่ยก็แน่นอนนะคะ ตรงช่องแคบไต้หวันเนี่ยนะคะ ที่ยังคงมีประเด็นเรื่องนี้อยู่อย่างล่าสุดเนี่ยประเทศจีนเองเนี่ยนะคะเขาก็ได้มีการทำการซ้อมรบทางด้านน่านน้ำแล้วก็น่านฟ้า แล้วก็ข้ามเส้นมัธยฐานไปไต้หวันตลอดเวลา
ครับ
อย่างวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็มีการข้ามเส้นมัธยฐานอยู่ มีการซ้อมรบ มีการซ้อมรบเรือดำน้ำชนิดใหม่ที่ค่อนข้างที่จะคุกคามทางประธานาธิบดีไต้หวันนะคะ เขาก็ออกมาบอกว่านี่เป็นภัยคุกคามที่รับไม่ได้จริงๆกับการที่จีนเนี่ยทำแบบนี้ ซึ่งก็เข้มข้นแล้วก็กดดันแล้วก็ตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงความสัมพันธ์กับทางแอฟริกานะคะที่จีนณตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ของจีนฉินกังเนี่ยเขาก็เดินทางไปที่แอฟริกาใต้นะคะ แล้วก็ไป พบปะนะคะหลายประเทศเลยเหมือนกับว่าไปเดินสายอะเยือนกระชับความสัมพันธ์ที่ดีกับทางแอฟริกาเนี่ยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างแอฟริกากับจีนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากๆโดยเฉพาะเรื่องของการพึ่งพาทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้สหรัฐอเมริกาเขามองว่าจีนตอนนี้แผ่ขยายอิทธิพลในเรื่องของการให้พึ่งพิงทางด้านเศรษฐกิจมาก แล้วทางแอฟริกาใต้แอฟริกาเองเนี่ยนะคะเขาก็รู้สึกว่าจะพึ่งพิงมากมากกว่าสหรัฐอเมริกาซะอีก ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกานะคะเขาก็มีความกังวลเหมือนกันก็เดินหน้าในการกระชับมิตรกระชับความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ แต่นักวิเคราะห์เขาก็บอกว่า ความเคลื่อนไหวนี้จีนน่าจะเป็นต่อสหรัฐอเมริกาอยู่เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันเลยว่าเหตุใดแอฟริกานะคะถึงเป็นพื้นที่ที่จีนเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากที่จะมีความสัมพันธ์อยากจะกระชับความสัมพันธ์มากและทำไมสหรัฐอเมริกาเองนะคะเขาถึงบอกว่าพื้นที่ตรงนี้อยากจะแย่งชิงมาให้มีแรงต่อรองกับสหรัฐอเมริกามากกว่าเหมือนกันนะคะ
ครับก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวด้านความมั่นคงนะครับแล้วก็การต่างประเทศที่เข้มข้นมากเพราะว่าหลังปีใหม่เพิ่งจะผ่านมาได้แค่สิบวันเองก็จะเห็นว่าหลายๆประเทศนะครับมีการเคลื่อนไหวเรื่องนี้กันตั้งแต่ต้นปี
อืม ค่ะ อืมค่ะไปอัปเดตกันสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่ติดตามสถานการณ์การประท้วงค่ะที่บราซิลนะคะหลังจากที่มีม็อบเนี่ยเข้าไปบุกรัฐสภา บราซิลนะคะในการต่อต้านแล้วก็ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีลูล่านะคะซึ่งแน่นอนว่าถูกจับจ้องไปที่เบื้องหลังว่าใครเป็นคนสั่งการแม้ว่าทางโบโซนาโรนะคะอดีตประธานาธิบดีบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็มีภาพล่าสุดว่าเขาเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลมีมีข่าวล่าสุดมาแล้วนะคะว่าทางโบโซนาโรเนี่ยตอนนี้กลับบ้านที่ฟลอริดาไปพักรักษาตัวที่ฟลอริดาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะมีข่าวมาเหมือนกันล่าสุดไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะคะว่าทางศาลบราซิลออกหมายจับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนในข้อหานี้ค่ะในข้อหาที่อาจจะเอี่ยวกับการก่อเหตุจลาจลและนี่อาจจะเป็นคำตอบว่าอาจจะเกิดรัฐประหารอย่างที่ประธานาธิบดีลูล่าเขากังวลหรือเปล่าด้วยนะคะ
ครับซึ่งผู้ที่ออกถูกออกหมายจับนะครับก็มีนายแอนเดอร์สันตอเรสซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงอีกหลายคนที่ถูกตั้งข้อหานะครับว่ามีส่วนร่วมในปฏิบัติการวินาศกรรมอย่างเป็นระบบซึ่งเรื่องนี้นะครับลูล่าเขาออกมาบอกว่าเขาไม่พอใจอย่างมากที่เห็นนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงซึ่งรวมถึงตำรวจหลายคนนะครับเมินเฉยต่อการปฏิบัติหน้าที่ในการห้ามไม่ให้ผู้ประท้วงนะครับบุกเข้ามาที่ภายในรัฐสภาเขาถึงกับบอกว่าเห็นภาพคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนถึงขั้น
อืม ค่ะ
นำทางพาผู้ประท้วงเข้ามาในรัฐสภาเลย
นี่ค่ะนี่อาจจะเป็นคำตอบนะคะที่หลายคนแล้วก็นักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์การจลาจลนี้อาจจะเป็นใจเป็นทางแล้วก็ทำให้เกิดรัฐประหารโดยอ้างความชอบธรรมว่าบ้านเมืองเนี่ยเกิดจลาจลอยู่
ครับ
นะคะแล้วก็ตำรวจนะคะออกมาทำการรัฐประหารหรือไม่อย่างไรซึ่งภาพนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงเขาเรียกว่าเป็นแฟลชแบล็กถึงคำพูดของโบโซนาโรก่อนหน้านี้ที่บอกว่าถ้าหากว่าเขาแพ้การเลือกตั้งอ่ะเขาจะทำการรัฐประหารนะคะ
ครับ
อืม
แต่ว่าทางตอเรสนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ถูกตั้งข้อหานะครับว่ามีส่วนร่วมกับการก่อจลาจลครั้งนี้เขาก็ออกมาปฏิเสธนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นการตั้งข้อหาที่ไร้สาระซึ่งเรื่องนี้เขาก็พร้อมที่จะสู้คดีต่อไปครับ
อ่ะอย่างตำรวจของบราซิลเองก็มีการรายงานเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยที่จับผู้ประท้วงไป หนึ่งพันห้าร้อย คนตอนนี้เนี่ยก็ปล่อยตัวออกมาแล้วนะคะก็ต้องดูกันต่อไปค่ะว่าท้ายที่สุดเนี่ยลูล่าเขาจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรนะคะและนอกจากผู้ที่ประท้วงแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีลูล่าเนี่ยนะคะแล้วก็สนับสนุนโบโซนาโรเนี่ยจริงๆอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ออกมาประท้วงเช่นเดียวกันคือกลุ่มคนที่สนับสนุนประธานาธิบดีลูล่านะคะหลายหมื่นคนคุณผู้ชม
ครับ
ออกมาเดินขบวนค่ะบนถนนในกรุงบราซิเลียนแล้วก็หลายเมืองทั่วประเทศเพื่อแสดงสัญลักษณ์ในการปกป้องประชาธิปไตย ที่เขาออกมา ประท้วงแล้วก็เป็นหมื่นๆคนเนี่ยต้องการที่จะตอบโต้ฝ่ายที่สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีโบโซนาโรที่ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งแล้วก็บุกเข้าไปทำลายสถานราชการที่สำคัญนะคะ มีการรายงานอย่างนี้ค่ะว่าผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยมีการถือป้ายระบุข้อความเลยบอกว่าไม่นิรโทษกรรมพวกก่อรัฐประหารแล้วก็มีการสวดภาวนาเพื่อความยุติธรรมนะคะมีการเรียกร้องให้นำตัวผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยนะคะมาลงโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะอันนี้ก็เป็นภาพล่าสุดนะคะที่ประเทศบราซิลก็คือว่ามีกลุ่มคนเป็นหมื่นๆคนมาเดินขบวนเพื่อที่ตอบโต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะจากภาพที่เราเห็นเนี่ย
ครับ ซึ่งทางออกของเรื่องนี้เราก็หวังว่าทางโบซานาโรนะครับที่เป็นอดีตประธานาธิบดีเนี่ยเขาอาจจะออกมายอมรับผลการเลือกตั้งซึ่งถ้าหากว่าเขาทำอย่างนั้นเนี่ยก็จะทำให้กลุ่มที่สนับสนุนเขา
ค่ะ
ยอมยุติการประท้วงนะครับแล้วก็จะทำให้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติได้
อืม แต่ว่าที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือกลุ่มผู้บริหารหรือว่าข้าราชการระดับสูงอ่ะที่ถูกจับไปว่าเอ๊ะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะทำให้เกิดจลาจลหรือเปล่านะคะรวมถึงภาพคลิปวิดีโอที่ตำรวจเนี่ยปล่อยให้ผู้ชุมนุมเนี่ยบุกเข้ามารัฐสภาเนี่ยนะคะโอ้โหนี่ถ้าพูดตรงๆอ่ะ อยากจะก่อการกบฏเลยอ่ะนะคะแบบนี้โทษทันจะเป็นอย่างไรแล้วท้ายที่สุดโบโซนาโรจะถูกนำตัวกลับมาสอบสวนหรือไม่หรือจะอยู่นอกประเทศแล้วก็ไม่กลับมาบราซิลอีกเลยก็ต้องติดตามกันดูนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะสถานการณ์อีกสถานการณ์หนึ่งค่ะที่เราก็เป็นห่วงกันอยู่นะคะไปที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาค่ะเพราะว่าเขาเจอกับภัยพิบัติ อย่างหนักนะคะนี่คือภาพค่ะความเสียหายที่เกิดขึ้น นี่คือถนนเนี่ยทรุดลงไปเลยแล้วก็รถเนี่ยตกลงไปทั้งคันเลยนะคะ
ครับคืออันนี้เกิดจากน้ำท่วมหนักนะครับถึงขนาดทำให้รถจมลงไปอยู่ใต้น้ำเกือบทั้งคันแบบที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งตอนนี้ประชาชนหลายล้านคนในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับก็กำลังอยู่ภายใต้คำเตือนเรื่องน้ำท่วม ขณะที่บ้านเรือนนะครับแล้วก็มีอาคารธุรกิจมากกว่า สองแสน หลังนะครับต้องอยู่ท่ามกลางความมืดนะครับเพราะว่าไฟฟ้าดับจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้วก็มีลูกเห็บแล้วก็ดินถล่มด้วยซึ่งก็ต้องมีการอพยพผู้คนจำนวนมากนะครับซึ่งในแคลิฟอร์เนียก็มีการแถลงนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วเกือบ ยี่สิบ คน
อืมเนี่ยค่ะเลวร้ายสุดขีดเลยนะคะเขาบอกว่าทางสำนักงานพยากรณ์อากาศมีการเตือนด้วยนะคะว่ารัฐนี้เขามีฉายาว่า The Golden State นะ
ครับ
คือจะต้องเผชิญกับปริมาณน้ำฝนตลอดทั้งวันอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้มันหนักเกินไปทั่วทั้งรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนใต้เนี่ยนะคะภัยพิบัติครั้งนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นเป็นการครบรอบห้าปีของเหตุการณ์โคลนแล้วก็หินขนาดใหญ่ที่ถลายลงไปทับบ้านเรือนร้อยหลังอ่ะห้าปีที่แล้วคุณผู้ชมเก้ามกราคมเนี่ยคือเป็นวันเดียวกันเลยนะคะเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนั้นก็มีคนเสียชีวิตถึง ยี่สิบ คน เหตุการณ์ครั้งนี้ก็รุนแรงไม่ต่างกัน มีการรายงานด้วยว่าย่านสำคัญเนี่ยนะคะที่มีบุคคลสำคัญเนี่ยอาศัยอยู่เนี่ยนะคะก็ไม่รอดพ้น เหมือนกันกับภัยพิบัติทางธรรมชาติมีทั้งที่ตั้งบ้านของเจ้าชายแฮร์รี่นะคะ
ครับ
ดยุคแห่งซัสเซ็กซ์กับครอบครัวโอปราห์วินฟรีนะคะแล้วก็มีพิธีกรชื่อดังอย่างเช่นเอลเลนดีเนี่ยนะคะเขาก็มีบ้านอยู่ที่มอนเตซิโตเหมือนกันซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นี่โอ้โหดินโคลนถล่มเยอะมาก
อันนี้ดินถล่มลงมานะครับปิดเส้นทางการจราจรนี่หินก้อนใหญ่มากโชคดีนะครับที่ไม่มีรถอยู่ตรงนั้น
โอ้ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะสภาพอากาศแคลิฟอร์เนียเลวร้ายขั้นสุดขีดเลยละค่ะ
ครับช่วงหน้านะครับเราจะมาติดตามการท่องเที่ยวในอาเซียนนะครับที่ได้รับอานิสงส์จากการที่จีนเปิดประเทศซึ่งเราก็ไม่มีมาตรการนะครับที่จะให้นักท่องเที่ยวจีนต้องตรวจโควิดก่อนเลยทำให้นักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาเที่ยวอาเซียนเป็นอันดับแรกติดตามในช่วงหน้าครับ ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนะวงศ์
คุณชนิตากุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการเนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง คุณผู้ชมครับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในอาเซียนรวมทั้งประเทศไทยด้วยดูท่าว่าจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดจากการที่จีนยกเลิกมาตรการกักตัวเพราะว่านักท่องเที่ยวจากจีนนะครับสามารถเดินทางเข้าอาเซียนได้โดยที่ไม่ต้องตรวจโควิดก่อนเดินทางเข้าประเทศเหมือนกับการเดินทางไปสหรัฐญี่ปุ่นหรือว่าในยุโรปนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้หลายประเทศในอาเซียนกลายเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆนะครับที่นักท่องเที่ยวจีนเลือกที่จะเดินทางมาครับ ประเทศท่องเที่ยวยอดนิยมในอาเซียนอย่างอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์กัมพูชาแล้วก็ไทยด้วยกลายเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆที่ชาวจีนเลือกที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวหลังจากที่จีนได้ยกเลิกมาตรการกักตัวนักเดินทางตั้งแต่วันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาเนื่องจากประเทศอื่นๆอย่างสหรัฐญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็ยุโรปออกกฎว่าคนที่เดินทางมาจากจีนต้องมีผลตรวจโควิดเป็นลบก่อนจึงจะเดินทางเข้าประเทศได้ซึ่งจีนเขาก็มองนะครับว่าเป็นการเลือกปฏิบัติทำให้ชาวจีนที่ไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศมาสามปีเต็มๆเลือกเดินทางมาอาเซียนที่อยู่ใกล้แล้วก็ต้อนรับชาวจีนโดยไม่เลือกปฏิบัติ ซึ่งจริงๆแล้วอาเซียนก็เป็นจุดหมายที่ชาวจีนวางแผนจะมาเที่ยวอยู่แล้วหลังจากที่ยกเลิกมาตรการกักตัวโดยผลสำรวจจาก ไอ ที บี China ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าบริษัททัวร์ในจีนกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่างยกให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมที่สุดสำหรับคนจีน ซึ่งก็เป็นที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านักท่องเที่ยวจีนมีความสำคัญกับเศรษฐกิจของอาเซียนมากซึ่งในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะมีโควิดระบาดมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาเที่ยวอาเซียนมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านคนสร้างรายได้ให้อาเซียนรวมกว่า สองแสนห้าหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ซึ่งก็คาดว่านักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้าอาเซียนจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและกลับมาใกล้เคียงกับจำนวนเดิมภายในไตรมาสที่สองของปีนี้ สำหรับประเทศไทยเองนะครับก็ตื่นเต้นกับการที่ได้กลับมาต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนอีกครั้งซึ่งเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนที่บินมาจากเซี่ยเหมินด้วยตัวเองเลยนะครับโดยในช่วงแรกศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่มาไทยจะเพิ่มขึ้นในปีนี้จากปีที่แล้วนะครับ สามถึงสี่ เท่าโดยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นในแต่ละเดือนซึ่งในช่วงแรกนักท่องเที่ยวจีนที่มาไทยจะยังคงเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆที่เดินทางมาด้วยตัวเองก่อนในส่วนของนักท่องเที่ยวที่มาเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักก่อนที่จะกลับมาครับ ซึ่งการที่จีนเปิดประเทศแล้วเรื่องนี้จะส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวของไทยอย่างไรรวมทั้งส่งผลดีกับเศรษฐกิจจีนยังไงบ้างช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับดร.ไพจิตรวิบูลย์ธนสารรองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนครับสวัสดีครับดร.ไพจิตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดร.ไพจิตรนะคะ เดี๋ยวว่าก่อนอื่นนะคะ ขอถาม ดร.ไพจิตรก่อนละกันนะคะ สำหรับการที่นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาที่ประเทศไทย อันดับแรกก่อนเลยแน่นอนว่าเราเห็นโอกาสแน่ๆ แต่อยากรู้ว่านอกจากโอกาสแล้วมีอุปสรรคไหมคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยอาจจะมีความกังวลเรื่องของการนำเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทยหรือว่าประเทศในอาเซียนหรือเปล่าคะ
เอ่อ ในส่วนของคนจีนจริงๆแล้วถ้าถามคนจีนเนี่ยเขาเขาช่วงหลังเขาเป็นคนห่วงใยสุขภาพนะ เขาก็มีความกังวลใจอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวจีนทันทีที่ขึ้นเครื่องเนี่ยเขาก็ปฏิบัติตามแนวปฏิบัตินะที่รัฐบาลจีนขอความร่วมมือว่าขึ้นเครื่องให้ใส่หน้ากากนะเอ่อแล้วก็เขากลับไปเนี่ยเวลาเขาจะเดินทางกลับเนี่ยเขาต้องตรวจ
ค่ะ
อาร์ ที พี ซี อาร์ นะสี่
ครับ
อืม
แปดชั่วโมงก่อนเดินทางกลับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็กังวลใจนะกับการมาติดเชื้อที่บ้านเราอยู่เหมือนกันนะ บางทีเราอาจจะมองโอ้คนจีนช่วงหลังนี่ติดเชื้อเยอะเลยนะหลายหัวเมืองว่ากันหลายสิบล้านคนนะครับความความรู้สึกผมคือยิ่งติดเยอะยิ่งดีครับคือติดแล้วก็มีภูมิคุ้มกันธรรมชาติแล้วเขามาก็ไม่ลงมาติดที่บ้านเราก็เท่ากับว่าเขากลับไปบ้านเขาเขาจะไม่ติดเชื้อจากบ้านเราไปเขาจะได้มาบ้านเราบ่อยๆนะอันนี้มันก็เป็นมิติมุมมองที่ที่อาจจะต้องต้องคิดทบทวนดูนะสำหรับคนที่กังวลใจอยู่ครับ
ค่ะ ดร.ไพจิตรคะหอการค้าไทยในจีนมองว่าเศรษฐกิจทั้งจีนแล้วก็ไทยเองด้วยในปีนี้เนี่ยค่ะ จะเป็นยังไงบ้างคะ
ในส่วนของจีนเนี่ยผมคิดว่า จีนจะกลับมาเติบโตแรงอีกครั้งหนึ่ง นะครับนักวิเคราะห์อาจจะมองกันที่ สี่หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมมองว่าการประมาณการดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นบนพื้นฐานว่าจีนจะเปิดประเทศในครึ่งหลังของปี นะครับพอจีนปรับมาเปิดครึ่งแรกของปีพร้อมกับการออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจระลอกใหม่ นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปดูงานแสดงสินค้านะครับห้างสินค้าที่อยู่ในเมืองจีนเนี่ยเหมือนโทษนะครับอยู่อั้นไว้นานเหมือนกับมาเที่ยวเมืองไทยเหมือนกันนะ
ครับ
คนจีนออกมาจับจ่ายใช้สอยแล้วเราต้องไม่ลืมว่าเนี่ย ตรุษจีนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการจับจ่ายใช้สอยที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีน
อืม
เราเห็นคนออกมาใช้ชีวิตกันเต็มไปหมดเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยภาคการบริโภคภายในประเทศจะกลับมาเติบโตแรงแล้วก็จะเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนให้กลับมาเติบโตแรงในปีนี้ในส่วนของไทยเนี่ยผมคิดว่าไทยจะได้อานิสงส์จากการเติบโตผ่านเรื่องการท่องเที่ยวในระยะเร่งด่วนเนี่ยระยะสั้นเนี่ยค่อนข้างมากแล้วมันก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญนะสำหรับการเติบโตระยะกลางระยะยาวแล้วไม่ใช่เฉพาะมิติท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
นะผมคิดว่ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็น spill over ที่ไปยังอุตสาหกรรมนะภาคส่วนต่างๆอย่างกว้างขวาง นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆอุตสาหกรรมจะได้รับประโยชน์นะทั้ง ไม่ว่าจะสายการบินภัตตาคารร้านอาหารโรงแรมกระจายไปถึงเรื่องของสปาโรงพยาบาล ยาเวชภัณฑ์ค้าปลีกค้าส่งอะไรต่างๆรวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจก่อสร้างต่อไปก็จะเริ่มขยับ ต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับขอบคุณดรไพจิตรวิบูลย์ธนสารมากนะครับรองประธานและเลขาธิการหอการค้าในจีนเบื้องต้นขอสอบถามเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ ภาพรวมของเศรษฐกิจจีนก็คาดว่าน่าจะเติบโตดีขึ้นนะคะ รวมถึงโอกาสของเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะ จากการที่เปิดประเทศจีนแล้วก็คนจีนมาท่องเที่ยวที่ไทยในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยก็น่าจะเติบโตแล้วก็ดีขึ้นด้วยนะคะ พักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้าไปดูที่รัฐบาลอังกฤษเนี่ยนะคะ เขาได้มีการออกกฎหมายบอกว่าจะบังคับใช้ภายในปีนี้นะคะ เรื่องของการยกเลิกการใช้พลาสติกในร้านอาหารแบบใช้แล้วทิ้งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนะวงศ์
คุณชนิตากุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ Nation ทันโลก
เนชั่นทันโลก
Nation ทันโลกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง
การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะถือว่าเป็นปัญหาที่ทั่วโลกนั้นให้ความสำคัญนะคะอย่างเช่นรัฐบาลอังกฤษค่ะเอาจริงเอาจังกับการแก้ไขปัญหาทางด้านขยะพลาสติกนะคะล่าสุดมีการสั่งห้ามร้านอาหารค่ะใส่ภาชนะอาหารที่ใช้แบบครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งแล้วก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังภายในปีนี้ค่ะ
อังกฤษสั่งยกเลิกการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ซึ่งหมายถึงจานชามพลาสติกสำหรับใส่อาหาร ช้อนส้อมและถ้วยพลาสติกภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งรัฐบาลอังกฤษบอกว่าจะช่วยจัดการปัญหาขยะพลาสติกหลายพันล้านชิ้นที่ถูกทิ้งลงแม่น้ำและทะเล จนกลายเป็นปัญหาใหญ่ด้านสิ่งแวดล้อม เนื่องจากขยะพลาสติกเหล่านี้อาจต้องใช้เวลานานถึง สองร้อย ปีจึงจะย่อยสลายได้ ข้อมูลของสำนักงานด้านสิ่งแวดล้อมของอังกฤษระบุว่าในแต่ละปีมีการใช้จานชามและช้อนส้อมพลาสติกมากกว่า สี่พัน ล้านชิ้นในอังกฤษ ส่วนใหญ่เป็นการใช้แบบครั้งเดียวแล้วทิ้ง ซึ่งในจำนวนนี้มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ถูกนำมารีไซเคิล แม้ว่าการเลิกใช้พลาสติกจะดีต่อสิ่งแวดล้อม แต่สำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารในอังกฤษมองว่ามาตรการนี้จะเพิ่มต้นทุนของร้านอาหาร และอาจทำให้อาหารมีราคาแพงขึ้น หรือร้านอาหารบางแห่งอาจต้องปิดกิจการ เนื่องจากพลาสติกเป็นวัสดุที่มีราคาถูก ช่วยในเรื่องของความสะดวกสบาย การใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ทำให้ไม่ต้องจ้างพนักงานล้างจาน และลูกค้าก็มั่นใจในเรื่องของความสะอาด การห้ามร้านอาหารใช้พลาสติก จึงเป็นการเพิ่มภาระให้กับร้านอาหาร
If we go up more expenses, so there's more expenses going up for us. So I tell you what, I mean, to be honest, more people, more businesses, they will close down.
My big concerns are the availability of the products. Uh, there's also no joined up thinking when it comes to recycling, so I think councils, local authorities need to get um, guidance on what consumers should do with packaging when, when they finish consuming it.
ถึงแม้ผู้ประกอบการร้านอาหารจะมีความเป็นห่วงเกี่ยวกับการห้ามใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง แต่องค์กร Greenpeace ในอังกฤษออกมาสนับสนุนการตัดสินใจครั้งนี้ และบอกว่ารัฐบาลควรจะใส่ใจการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมมากกว่านี้อีก ซึ่งรัฐบาลควรมีมาตรการลดการใช้พลาสติกในอุตสาหกรรมอื่นๆ นอกเหนือจากร้านอาหารด้วย ครับถึงจะเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับร้านอาหารนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นถ้าหากว่าเราต้องการที่จะปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับคลิปปิดท้ายรายการคืนนี้นะครับเราจะพาไปชมภาพการฝึกซ้อมของนักเทนนิสที่เตรียมลงแข่งขันในรายการออสเตรเลียนโอเพ่นนะครับที่นครเมลเบิร์นของออสเตรเลียซึ่งก็เป็นรายการแข่งขันแกรนด์สแลมรายการแรกของปีนี้ซึ่งจะเริ่มแข่งนะครับในวันจันทร์หน้าและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเนชั่นทันโลกในคืนนี้ครับเราสองคนขอพร้อมทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ